ก็เป็นบรรยากาศที่ถนนสีลมนะก็ไปพูดคุยกับทางผู้ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์นะครับแล้วก็ประชาชนในส่วนนั้นนอกจากนี้ผมยังไปพูดคุยกับทาง เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจคนกวาดถนน หรือว่าคนค้าขายนะครับคือตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครที่ไม่เคยไป สามจังหวัดภาคใต้นะครับสภาพบรรยากาศเป็นยังไงตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องอินเสิร์ตเสียงเข้าไปนะฮะ อย่างภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะทีมงานช่วยอินเสิร์ตภาพเข้าไปภาพที่เห็นเป็นภาพบรรยากาศที่ถนนสีลมถ้าใครไม่เคยไป ที่สามจังหวัดภาคใต้สภาพของ สามจังหวัดภาคใต้เป็นอย่างไรเนี่ยเขาบอกให้ไปที่ถนนสีลมณวันนี้เนี่ยท่านจะเห็นสภาพบรรยากาศที่ไม่แตกต่างจากในส่วนของสามจังหวัดภาคใต้สามจังหวัดภาคใต้เท่าไหร่นักที่เกิดความรุนแรงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะครับณวันนี้เนี่ยถนนสีลมก็ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็จะมี ประชาชนบางส่วนที่อยู่ในถนนสีลมเนี่ยก็จะนำอาหารนำน้ำนำเครื่องเครื่องดื่มชูกำลังมาให้ทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับก็เรียกว่ากำลังใจของเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยหรือว่าตำรวจเนี่ยค่อนข้างจะ มีมากเลยทีเดียวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขนาดมีเจ้าหน้าที่ทหารมีเจ้าหน้าที่ตำรวจขนาดนี้ก็ยังไม่วายที่จะโดนลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับในส่วนของคนที่ทำค้าขายเท่าที่ผมไปพูดคุยกับเขาแล้วนี่นะฮะก็เสียรายได้ไปครึ่งต่อครึ่งนะครับจากที่เคยเคยขายวันละประมาณ สามถึงสี่พัน เนี่ยก็ตกลงมาเหลือประมาณวันละ หนึ่งพัน พันกว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็การปิดร้านเนี่ยก็ต้องปิดไวขึ้นนะครับจากที่เคยขายในช่วงค่ำคืนถนนสีลมนี่ในช่วงค่ำคืนเป็นช่วงที่คนที่เลิกจากการทำงานหรือว่าฝรั่งหรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยจะมาเดินช้อปปิ้งกันที่บริเวณฟุตบาทนะครับถนนสีลมตรงนี้ก็จะเปรียบเหมือนกับถนนหน้ารามคำแหงถ้าใครเคยไปรามคำแหงก็จะสภาพคล้ายๆกันแต่ณวันนี้ในช่วงค่ำคืนของสีลมนั้นมีความเงียบเหงามากขึ้นแม่ค้าแม่ขายไม่อยากที่จะมาขายในช่วงค่ำคืนหลังจากที่มีเหตุการณ์ระเบิดในวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับในส่วนของคนกวาดถนนเองก็งานหนักมากขึ้นนิดนึงเพราะว่าขยะมากขึ้นนะครับแล้วก็วันที่เขามีการยิงระเบิดกันนี่ก็บอกว่ามีเลือดนี่ครับกองมากเลยทีเดียวบริเวณที่ตรงแยกศาลาแดงนะครับที่ทางคนกวาดถนนพูดกับเราฟังนะครับแล้วก็ทางส่วนเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยก็บอกว่า อยู่สภาพแบบนี้ก็คิดว่าอยู่ในค่ายทหารน่าจะดีกว่านะครับหรือว่าไปอยู่ประจำชายแดนนั้นน่าจะเป็นน่าจะดีกว่าถ้าจะเลือกได้นะครับแต่ว่าทางนี้ก็เป็นหน้าที่ก็ต้องมาแล้วก็ไม่ได้อาบน้ำ สี่ห้า วันแล้วนะฮะทางเจ้าหน้าที่ทหารส่วนตำรวจนี่ก็มีโอกาสที่จะกลับไปในส่วนที่ทาง กองบัญชาการตำรวจเขามีการจัดให้ก็มีการสับเปลี่ยนกำลังกันก็คือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยถนนสีลมโดยเฉพาะแยกศาลาแดงเนี่ยก็จะมีกองกำลังของทหารตำรวจเนี่ยค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวแล้วก็อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ก็น่าเห็นใจนะครับตรงนี้มีบางท่านก็ไปยืนด่าตำรวจเหมือนกันจากเหตุการณ์วันที่ ที่มีการปะทะกันบ้างนะครับในส่วนของคืนวันที่ ยี่สิบสองเนี่ยที่สีลมเนี่ยก็มีทางตำรวจเนี่ยก็ไประงับเหตุของการที่จะมาก่อความวุ่นวายหรือว่าจะมายุยุให้เกิดการปะทะกันเนี่ยเขาก็มีการระงับระงับเหตุแต่อาจจะบางช่วงบางตอนหรือบางจังหวะอาจจะดูขัดใจกับประชาชนบ้างนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมักจะไม่ได้รับการตอบรับเท่าไหร่นักนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ประชาชนทุกท่านเนี่ยทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับว่า เขาก็ต้องทำหน้าที่เหมือนกันนะครับมีบางท่านไปยืนด่าตำรวจก็ก็รู้สึกเห็นใจตำรวจระดับล่างนะครับที่เขาต้องมายืนแล้วก็มาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันในการที่จะบริหารจัดการที่จะไม่ให้คน เข้ามาเผชิญหน้ากัน